สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ก็มาพบกับผม aconztv เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนตัวไมโครโฟนนะครับ ก็มาใช้ของทาง Fifine นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้รับ ฟังหรือว่าได้ยินนะครับ character ของเสียงตัวไมโครโฟนนี้กันหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวไมโครโฟนนี้ผมเองก็เคยทำการ unbox รีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ กับในตัวคลิปของช่อง aconztv นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ หรือว่ากำลังมองหาตัวไมโครโฟนอยู่แล้วเกิดฟังเสียงตัวคลิปนี้นะครับ กับตัวไมโครโฟน Fifine ถ้าชอบก็หาข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับก็มาพูดคุยเกี่ยวกับตัวข้อมูลข่าวสารด้านวงการวิดีโอเกมกับ PlayStation ห้า กันต่อเลยนะครับ กันต่อเลย ส่วนตัวข้อมูลอื่นๆเนี่ยที่เพื่อนๆเข้ามา คอมมงคอมเมนต์ไว้ในทางช่อง aconztv นะครับ ก็ ผมเองก็รับทราบนะครับ รับทราบ เพราะว่าตัวเนื้อหาบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องมีการ ใช้เวลาในการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ไม่ไม่ลืมนะครับ ไม่ลืมก็ติดตามช่อง aconztv กันไว้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะได้หยิบยกเอามาพูดคุยกันนะครับ แต่ในวันนี้ก็ต้องหลีกทางให้กับ PlayStation ห้า กับตัว PS5pro นะครับ ที่ข่าวข่าวตัวนี้แหละนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเก็งกันไว้ว่า จะมีการเปิดเผยข้อมูลกันในช่วงสิ้นปีนี้นะครับ ก็ก็คือในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นี้นี้แหละนะครับ แต่ว่าดูแล้วน่าจะโดนยกยอดไปปีหน้าแน่เลยนะครับ เพราะว่าเหลืออีกเดือนเดียวนะครับ เดือนเดียวทาง Sony เองก็คงไม่น่าจะประกาศข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ กับตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่น Pro นะครับ ก็อาจจะต้องร้องเพลงรอไปอีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึง ก็ ตัว PlayStation เองก็ยกขบวนฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ย เข้ามาใส่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะครับ ตั้งแต่ตุลาพฤศจิ แล้วก็ธันวาปีหน้าเนี่ย โอ้โห เรียกว่ามากันแบบจัดเต็มแล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่าอ่ะก็คงยกยอดไปปีหน้าแหละกับตัวข้อมูลข่าวสารที่จะมีการเปิดเผยมาจากทาง Sony โดยตรงนะครับอ่ะแต่ว่าพอพูดถึง PlayStation ห้า Pro เนี่ยที่หลายๆคนก็พอที่จะได้รับทราบข้อมูลจากช่อง aconztv หรือว่าจะเป็นทางสื่อต่างๆเนี่ยที่เขาได้มีการพูดคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ประมาณสักเดือน สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพอรับทราบกันนะครับว่าถ้ามันมาจริงๆเนี่ยตัวสเปคการทำงานเนี่ยมันก็ต้องเหนือกว่าตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่นปกติอย่างแน่นอนนะครับ อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งอันนั้นอะถ้าเราลองย้อนไปดูในตัวเจนก่อนนะครับ อย่าง พี สี่ มันก็เป็นแบบนั้นชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ เพราะว่า พี สี่ เนี่ยอพอมี PS5pro เนี่ยประสิทธิภาพของตัวการประมวลผล ซี พี ยู นะครับของตัวภาพกราฟิกนะครับที่มันยกสูงขึ้นมาแบบโอ้โหถ้าด้านประมวลผลทางด้านภาพกราฟิกเนี่ยเกือบเท่าตัวเลยนะแต่ ซี พี ยู เนี่ยก็แรงขึ้นมาเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไหนจะเป็นในเรื่องของตัวมาตรฐานอของตัว Wi-Fi นะครับที่มันมีมาตรฐานที่มีการรับส่งสัญญาณที่หลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวการส่งสัญญาณภาพที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับจาก หนึ่งจุดสี่ มาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับมันก็เลยทำให้ ภาพรวมของตัวเครื่อง Play สี่ Pro เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าตัว Play ห้า ออก Play สี่ ตัวรุ่นเดิม แล้วก็ตัว Slim อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเกมที่สร้างมาจาก ทีมของ playstation เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ghost of Tsushima Last of Us ตัว Part ทู นะครับ ที่ออกมาในช่วงหลังๆเนี่ยจะเห็นเลยว่า โอ้โห ภาพกราฟิก ต้องหันกลับมามองเลยว่าเล่นบนตัวเครื่องสเปคคอมพิวเตอร์ ขนาดไหนนะครับ ตอนนั้นพอหันไปดูอ้าวเป็นแค่เครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation สี่ Pro เองนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเลยว่ามันโดนยกระดับ ของตัวการทำงานที่สูงขึ้นนะครับที่สูงขึ้น แต่ในเรื่องของตัวราคานี่แหละ มันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมก็ได้นะครับกับตัว PS5 Pro ถ้าจะออกมานะครับ ที่หลายๆคนก็อาจจะอพอเห็นกันแว่วๆแล้วนะครับ ว่าที่เขาพูดพูดกันไว้นะครับ มันอาจจะมีราคาที่แพงกว่าตัวราคาเดิมนะครับ ราคาเดิมนะครับ ราคาเดิมเขาเรียกว่าที่เขา มีช่วงเอาไว้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเป็นราคาที่มาแพงเลยนะ แพงเลยสูงไว้ก่อนเลย คิดแบบในเคสที่มาแบบหนักหน่วงนะครับ ตีไว้อะหกสี่เก้าแล้วกัน ผมมองนะครับ หกร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ถ้ามันมาเป็นราคานั้นนะครับ ก็โอ้โห เรียกว่า <laughs> ราคาเครื่อง PlayStation ห้า Pro เนี่ย มันทะลุ สองหมื่น บาทไทย เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็ตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่นปกติเนี่ย ถ้าทาง Sony ยังคงยืนพื้นในราคาเดิมนะ ในราคาเดิมก็คือ หนึ่งแปดหกเก้าศูนย์ กับตัวรุ่น ใส่ดิส ของบ้านเรานะครับ แล้วพอมี PS5 Pro ออกวางจำหน่ายปุ๊บ เกิดเป็นราคาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ที่อิงกับ ยู เอส ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ตี หกสี่เก้า เนี่ย ตีไว้อ่ะสมมุติว่าบวกลบอะไรกันแล้วนะครับ ภาษงภาษีอะไร สักประมาณ สองหมื่น สองหมื่นสี่พัน นะครับ อ่ะ สองหมื่นสี่พัน ดังนั้นมันก็มีความต่างของตัวราคาเนี่ยอยู่ประมาณ อ่า ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทนะครับ และไอ้ความต่างตัวนี้ถ้า Sony ยังคงเล่นราคาแบบนี้เลยนะครับ ชัดเจน Play Play สี่ Play ห้า ตัวปกติ หนึ่งแปดหกเก้าศูนย์ ตัวรุ่นใส่ดิสนะครับ Play ห้า Pro สองสี่เก้าเก้า อ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะ หรือว่า สองสามเก้าเก้า ประมาณนี้ อ่า ก็เหมือนกับว่าทาง Sony เริ่มที่จะแบ่งกลุ่มของผู้เล่นเนี่ยอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าคนไหนที่ต้องการประสิทธิภาพของตัว PS5 Pro ที่มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ มากกว่าตัวเดิมนะครับ กับการเล่นตัวเกมระดับ อ่า อ่า โฟร์ เค สามสิบ เฟรม หรือว่า หกสิบ เฟรม ที่ อ่า ไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็อาจจะมองถึง อ่า ตัว PS5 Pro นะครับ เป็นตัวจบเลยนะครับ ของ Generation นี้ หรือคาบเกี่ยวไปใน Generation หน้าเลยนะครับ หน้าเลยนะครับ ก็อาจจะมองว่า เออ ยอมเสียเวลาเก็บเงินเพิ่มขึ้นอีกนิดนะครับ หรือถ้าคนไหนมีสตุ้งสตางค์อยู่แล้วนะครับ ก็จัดตัว PS5 Pro ไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ แต่ถ้าคนไหนมองแล้วว่า เออ ถึงมีเงินก็ตามนะครับ หรืออ่าก็สนใจนะกับตัว PS5 Pro แต่พอมาดูไลฟ์สไตล์ของการเล่นเกมของของตัวเราเองในยุคเวลานั้นอะเอาตัวแค่ PS5 ตัวรุ่นปกติก็เพียงพอไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเกมที่เล่นนะครับ อาจจะเล่นเกมในยุค พี สี่ นะครับ หรือตัวเกมต่างๆที่กำลังจะออกมาเนี่ยก็ได้ก็ไม่ได้มีตัวเกมที่ใช้ประสิทธิภาพภาพกราฟิกที่แบบโอ้โหหนักหน่วงจ๋าๆนะครับ หรือถ้าจะใช้ภาพกราฟิกที่สูงนะครับ ตัว PS5 รุ่นปกติเองก็ยังคงรองรับเล่นได้นะครับ ก็เสพภาพระดับ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมลื่นๆ ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ หรืออตัวเกมต่างๆที่เล่นก็จะเป็นเกมแนวเก่าๆนะครับ แล้วก็เป็นเกมฟรีนะครับ อย่างเช่นเกม Open World นะครับ อย่าง Genshin Impact แบบเนี้ยก็มองว่าก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องไปอัปเกรดตัว PlayStation ห้า Pro ก็ได้นะครับอ่าอันเนี้ยก็จะทำให้อ่าผู้อ่าเล่นเกมของทางฝั่ง PlayStation เนี่ยเริ่มมีทางเลือกที่มากขึ้นนะครับที่มากขึ้นในเรื่องของตัวราคานะครับของตัวราคาแต่อย่างน้อยเนี่ย เพื่อนๆที่ต้องการประสิทธิภาพในการเล่นเกมที่สูงสุดของทาง PlayStation เนี่ยต้องยอมจ่ายเงินที่สูงขึ้นแน่นอนนะครับที่สูงขึ้นแน่นอนนะครับและถ้าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมกับราคาที่จะโดนเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้ ถ้ามองนะถ้ามองว่าถ้ามันมีประสิทธิภาพของตัว ซี พี ยู หรือว่าการประมวลผลทางด้านภาพกราฟิก หรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่อัดใส่เข้ามาในตัว PS5 Pro เนี่ยก็มองว่าเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆลองมองดูสภาพเศรษฐกิจ ของโลกในยุคเวลานี้นะครับมันไม่เหมือนกับในยุคของ พี สี่ ช่วงปลายเจนในยุคช่วงเวลานั้นนะครับเพราะสภาพเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นตอนนี้เองนะครับที่เป็นบ้านเกิดของ PlayStation เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเหมือนอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ความผันผวนต่างๆของโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านสงครามหรือว่าการ sanction สงครามการค้าต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับแล้วยิ่งค่าเงินเยนของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสวิงนะครับแกว่งอยู่ด้วยอีกนะครับก็อาจจะมองเลยว่าอ่ะตั้งราคาเนี่ยบวกลบเผื่อไว้เลยนะครับเผื่อไว้เลยนะครับแต่การที่จะตั้งราคาแบบนี้ได้ตัวประสิทธิภาพของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อ PlayStation ห้า Pro เนี่ยมันก็จะต้องเหมาะสมด้วยนะไม่ใช่ว่าโอ้โหมาแบบเดิมๆเลยแต่อยู่ๆเพิ่มราคาขึ้นมา ห้าพัน หกพัน นะครับประมาณนั้นนะแบบนั้นก็โดนเละเหมือนกันนะครับโดนเละเหมือนกันซึ่งผมคาดว่า Sony ไม่ไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะครับเขาก็ต้องจัดเต็มในเรื่องของตัวสเปคการทำงานเนี่ยที่มากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจนนะครับก็มองว่ามันเป็นไปได้นะครับกับการที่จะมีราคาที่ทะลุ สองหมื่น บาทนะครับกับตัว PlayStation ห้า Pro นะครับ PlayStation ห้า Pro แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะกับตัวราคาเดิมนะครับกับตัวราคาเดิมนะครับอันนี้ก็ต้องอ่ารอดูกับการกับการประกาศ ของตัวข้อมูลนะครับของตัวข้อมูล PlayStation ห้า Pro นะครับแล้วก็ตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่นปกติเนี่ย ที่ผมไปอัปเดตข้อมูลมาล่าสุด ทาง Sony ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เหมือนกับว่าโดนถอดออกแล้วนะตัวรุ่นโมเดลเนี่ยอ้วนที่เพื่อนๆกับซื้อกันในช่วง สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด หรือจะเป็น สิบสอง เดือน สิบสอง ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย จะมีโปรโมชั่นอะไรออกมาให้อ่าช็อกกันอีกไหมนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยของ Sony นะครับ จะเป็นตัวรุ่นโมเดลใหม่นะครับเข้ามาทดแทนเกือบหมดละนะครับเกือบหมดละนะครับก็บ้านเราเองเดี๋ยวก็คงจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแหละนะครับเพื่อนๆก็จะเริ่มทยอย ใช้ตัว PlayStation โฉมใหม่ตัวนั้นที่เรียกกันว่า Slim Slim กันไว้ก่อนนะครับก็จะเข้ามาทดแทนตัวรุ่น Pro นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น อนุสรณ์ละจะกลายเป็นอดีตนะครับจะกลายเป็นอดีตไปนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบรูปทรงแบบเนี้ยก็หาซื้อเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับในช่วงเวลานี้หรืออาจจะซื้อมาใช้งานแบบยาวๆจบเจเนอเรชันนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้านับอายุอานามเนี่ยตัว PlayStation ห้า เองนะครับถ้าทาง plan ของทาง Sony เขาตั้งเอาไว้นะครับว่าอายุของตัวเครื่อง PS5 เนี่ยจะอยู่ในตลาดสักประมาณหกปีนะครับก็อาจจะมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่สี่นะครับก้าวเข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะครับก็จะมองว่าเออมันก็ถึงช่วงเวลาที่จะต้องปล่อยตัว PS5 Pro แล้วนะครับแต่ถ้าเกิด plan ของทาง Sony เองเกิดขยับไปนะครับกลายเป็นแปดปี นะครับกลายเป็นแปดปีเอออันเนี้ยก็น่าคิดเหมือนกันอีกนะครับก็น่าคิดเหมือนกันอีกเพราะว่าอย่าลืมว่ามันก็มีสถานการณ์โควิดนะครับที่เข้ามาทำให้ การทำงานหรือว่าการตลาดต่างๆเนี่ยมันช็อตไปตีไว้ว่าปีถึงสองปีได้เลยนะครับกับสภาพของตลาดเครื่องเล่นเกมคอนโซลฝั่ง PlayStation ห้า นะครับก็จะเผื่อไว้อะต่อไปอีกนะครับเป็นแปดปีนะครับถ้าเป็นแปดปีเนี่ยโอเคอ่าครึ่งเทอมของตัวเจเนอเรชันนี้ก็จะกลายเป็นปีสองพันยี่สิบสามสิ้นปีนะครับดังนั้นการประกาศตัว PS5 Pro เนี่ยถ้าประกาศในช่วงสิ้นเดือนธันวาปีหน้าเลยนะครับอีกหนึ่งปีเนี่ยแค่เปิดเผยสเปค หรือว่าวันวางจำหน่ายเนี่ยก็ถือว่ายังไม่สายนะอ่าเพราะแผนของเขาเนี่ยเขาตั้งไว้แปดปีนี่ใช่ไหมครับเออก็มองว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนเพื่อนๆอ่ะมองว่าตัว PlayStation ห้า Pro เนี่ยมันจะ มีราคาที่แพงขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับอันนี้ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับหรือคนคนไหนที่มองเหมือนเหมือนกับทาง aconztv นะครับก็อาจจะต้องเตรียม เตรียมกับสตางค์เนี่ยหยอดกระปุกให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้นะครับเพราะก็รู้ๆกันอยู่นะครับเงินเงินมันเฟ้ออยู่กันทุกๆปีนะครับก็ต้องหยอดเผื่อกันเอาไว้นะครับและในครั้งนี้ก็ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมตัวคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ